เราจะได้ขายหรือว่าไม่ได้ขายนะคะวันนี้ ไปเลยค่ะถ้าเป็นร้านอาหารเขาจะให้สั่งกลับบ้านแบบนี้นะคะเห็นไหมคะร้านโทรศัพท์อะไรพวกนี้ก็เปิดหมดเลยนะคะ ตอนนี้นุชก็ อยู่ในลิฟต์นะคะกำลังเดินกลับบ้านค่ะทุกคนเห็นไหม นุชอยู่ในลิฟต์อยู่เลย นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านค่ะ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะ ให้ ขายไหมนะคะเพราะว่าเขา ไม่ให้นั่งกินในร้านแล้วทีนี้ไม่รู้ว่ายังไงว่าได้นั่งกินหรือว่าไม่ได้นั่งกิน นะคะพรุ่งนี้ ยังไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรเลย แต่ว่าน่าจะไม่ได้นั่งกินแล้วค่ะเพราะรัฐบาลเขาประกาศออกมาแล้ว โอ้ขนาดไม่นั่งกิน ขนาดนั่งกินคนยังไม่มีเลยถ้าเกิดว่าไม่นั่งกินจะเงียบขนาดไหน ตายแล้วหนูจะตกงานไหมคะเนี่ยทุกคนรอบเนี้ย รอบแรกก็หยุดไปตั้งเกือบ2 เดือนแล้วนะ รอบ2มาก็ยังว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ รอบ3มานี่แบบหนักมาก หนักจนแบบ โอ้โห เดินกลับบ้านแบบมืดๆนะคะทุกคน ต่างคนต่างกลับนะคะคนอื่นเขาก็แยกกันกลับนะคะ เพราะว่า แต่ละคนก็มีกิจกรรมส่วนตัวเป็นของตัวเองก็ต่างคนต่างกลับค่ะ ก็เลยนุชก็เดินกลับคนเดียว ไม่รู้คนอื่นถึงไหนละ แต่นุชเพิ่งจะออกจากเซ็นทรัลมานะ ดูทางนะคะว่ามืดไหม แทนไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ แต่ว่า เงียบมากมันเงียบตรงมันมืดแบบว่า เงียบๆมันกลัวตรงที่เงียบนี่แหละทุกคน ดูดิ
ค่ะยังไงนุชขอถอดแมสแป๊บหนึ่งนะคะ เขาคงไม่มาปรับหรอกเนอะเพราะว่านุชก็เดินคนเดียว ข้างทางมีพระด้วยนะคะ ก็เลยไหว้ด้วย ยังไงนุชขอตัวเดินกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน เสียงดังมากค่ะ เพราะว่านุชเดินข้างถนนใหญ่ ทุกคนเจอพระก็ไหว้อีกรอบนะคะ ไหว้สุดทางเลย โอ้ยลมเย็นมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตก มีร้านซูชิด้วยนะคะทุกคน เริ่มต้นที่ 10 บาท แต่ นุชยังไม่ได้มากินนะคะ เพราะว่ายังไม่มีเวลาแล้วก็ ติดโควิดด้วยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ไปไหนค่ะ นี่เห็นไหมคะร้านซูชิ ไงขอตัวกลับบ้านกันนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ จ้าดาสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะนุชก็กำลัง เดินไปทำงานนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง ได้ขายหรือว่าไม่ได้ขาย หรือว่าห่อกลับบ้าน หรือว่านั่งกินนี่ก็ เดี๋ยวตามนุชไปดูเลยค่ะ ตอนนี้เดินอยู่ยังไม่ถึงร้านนะคะ โอ้ยฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้พายุเข้านะ ฝนตก 2-3 วันละ เห็นเมื่อวานบอกว่าเมื่อวานวันสุดท้าย แต่เมื่อคืนก็ฝนตก เช้านี้ก็ฝนตกอีกนะคะ ย้อนแสงหรือเปล่า ย้อนเนาะ เห็นไหม หน้าก็จะโลๆนิดหนึ่งนี่สดจริงนะคะ หน้าสดจริง สดไม่ได้ทาไม่ได้ปะแป้งไม่ได้ทาอะไรเลย สดจริง นะคะ หน้าสดจริงอะไรอย่างงี้ประมาณนี้ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า เราจะได้ขายหรือว่าไม่ได้ขายนะคะวันนี้ ไป ตอนนี้นุชก็อยู่ข้างในห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูนะคะว่าบรรยากาศวันแรกของการไม่ให้นั่งกินในร้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะบาย สรุปแล้ววันนี้ก็คือได้ขายค่ะ ก็เปิดปกติแต่ว่าให้สั่งกลับบ้านนะคะ ไม่ได้ให้ กินที่ร้านนะคะ ไม่ให้นั่งกินที่ร้านก็คือให้สั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือปีนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ตอนแรกที่นอนอยู่บ้านก็งงๆอยู่เหมือนกันว่า ปีนี้จะเป็น เหมือนปีที่แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ก็คือให้ สั่งกลับบ้านได้อย่างเดียวก็คือไฟก็จะไม่ได้เปิดเลยนะคะ ก็คือปิดหมดเลย ไฟอะไรแอร์ไม่มีอะไรเลยก็คือปิดหมดเลยก็คือมืดหมดเลยก็เขาจะเปิดไฟแค่โซนธนาคารนะคะโซนธนาคารไฟข้างนอกก็จะเปิดแค่นิดนึงนะคะ แต่ปีนี้ก็คือเหมือนเปิดปกติเลยเหมือนเปิดห้างปกติเลยอะงงอยู่เหมือนกันก็งงนะนุชยังงงเลยทุกคนงงไหมคะ แต่นุชงงค่ะ <laughs> ว่าเอ๊ะทำไมปีนี้แปลกๆอะไร นุชเดินไปดูนะคะ ธนาคารก็เปิดปกติแล้วก็ให้คนเข้าไปได้ปกติ แต่ว่า ให้จำกัดคนเข้านะคะ ไม่ให้เข้าไปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเข้าไปได้ สมมติว่าเข้าไปได้10คนก็คือเข้าไปได้แค่10คนเท่านั้น ส่วนที่เหลือก็ให้นั่งรอข้างนอกเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งรอ ส่วนเป็นร้านอาหารก็เหมือนกัน ก็คือ สั่งได้แล้วก็นั่งรอหน้าร้านได้ แต่ส่วนร้านของเราก็จะมีแค่ไลน์แมน ส่วนลูกค้าอื่นก็ ยังไม่ค่อยนะคะ คนเดินก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่วันนี้เหมือนคนเยอะนะ เพราะว่า ธนาคารเปิด แล้วก็เป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไร ต้นเดือนอะไรอย่างงี้ เงินเดือนออกคนก็จะมาทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเป็นร้านกาแฟอะไรพวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ ร้านกาแฟก็เหมือนกัน ก็คือ โซนที่นั่งเนี่ย ถ้าเป็นร้านกาแฟที่มีที่นั่งก็คือจะปิดหมดเลย ไม่ให้ใครเข้าเหมือนกัน ก็ให้แค่สั่งแค่หน้าร้านนะคะ ให้สั่งแค่หน้าร้านแค่นั้น เป็นร้านขนมก็เหมือนกันนะคะ ร้านขนมก็เหมือนกัน แต่ร้านขนมก็คือไม่ได้ให้นั่ง ไม่ให้นั่งเลย ไม่ให้นั่งเลย แต่เป็นร้านเสื้อผ้าอะไรเข้าไปชมได้นะคะ คนเข้าได้ปกติ ก็เปิดปกติเลย ส่วนที่เป็นบูธขายของข้างล่างที่เป็นชั้นหนึ่งที่เขามีบูธอยู่แต่ละล็อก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 ของเซ็นทรัลก็เปิดปกตินะคะ แถมมีดนตรีสดด้วยนะปีนี้งงไหมงงเนาะปีนี้มีดนตรีสดด้วย มีทั้งทุกที่เลยเขาน่าจะ สร้างบรรยากาศให้คนมาเดิน แล้วไม่เงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้มีดนตรีสดด้วยเป็นไง ไม่นั่งหลับเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วนั่งหลับนะคะ ก็รอดูกันค่ะว่าเราจะนั่งหลับกันไหมวันนี้เมื่อคืนว่าเราจะขายยังไงนะ เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เพราะปีที่แล้วเนี่ย ขายแค่นิดนึงแล้วพี่เขาบอกก็ไม่ค่อยแบบ ไอ้นี่เท่าไหร่ก็เลยได้ปิดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ปิดไปเลย ไม่อยากให้ลูกน้องมานั่งเสี่ยงโรคอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วลงไปตั้งบูธข้างล่างนะคะไม่ได้ขายหน้าร้านนะ ขายหน้าร้านแต่ว่าไม่ได้ตั้งแบบว่าโต๊ะแบบว่า ขายอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีที่แล้วจะยกโต๊ะลงไปตั้งที่หน้าท็อปเลยข้างล่างเลยค่ะ ก็คือยกทุกอย่างไปเลยก็คือคนทำอาหารก็คือทำอยู่ข้างบนแล้วก็ค่อย เดินลงไปส่งข้างล่างเพราะว่าลูกค้าก็จะรออยู่ข้างล่างเพราะลูกค้าส่วนมากเขาก็จะมาซื้อของที่ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้แต่วันนี้ทำไมคนเดินเยอะวะงง เดินเยอะมาก อ๋อปีที่แล้วนุชก็ไม่ได้ทำงานนะคะประมาณเดือนกว่า นอนอยู่ที่บ้านนะคะนอนเป็นผักแอะแหละอยู่ที่บ้านนะคะตั้งแต่เดือนอะไรนะมีนาปะน่าจะ22มีนา นอนประมาณนอนอยู่ที่บ้านนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยไปไหนก็ไม่ได้ก็คือนอนอยู่ที่บ้านนั่นแหละค่ะไปไหนก็ไม่ได้ ก็คือจะไปไหนก็ต้องระวังตัวเองตลอดต้องระมัดระวังตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ไปดีกว่าอยู่ที่บ้านนี่แหละปลอดภัยที่สุดก็จะไปแค่ไปตลาดนะคะ ไปตลาดในหมู่บ้านแค่นั้นเองค่ะไปเซเว่นอะไรอย่างงี้ซื้อของมากิน บ่ได้ไปใส่เลยค่ะ เพราะว่ากลัว ย่าน <laughs> กลัวมากนะคะ จะไปไหนก็ต้อง ฉีดสเปรย์แล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปตลอดเนี่ยค่ะ อาหารก็ซื้อแค่ของสดแล้วก็มาทำกินเองที่บ้าน ไม่ค่อยได้ไปซื้ออะไรสักเท่าไหร่ซื้อแค่นิดหน่อยถ้าเป็นบางทีอยากจะกินอะไรที่เราไม่อยากทำเองเราก็ไปซื้อเอาอะไรเงี้ย แต่ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะก็รอดูกันต่อไปค่ะทุกคนว่า เราจะขายได้ไหม แล้วก็ จะขายได้กี่วัน แล้วก็ รัฐบาลเขาจะประกาศออกมายังไงอีกนะคะ ตอนนี้เวลาที่ เขาเปิดห้างก็คือเปิด 11 โมงนะคะเปิด 11 โมงแล้วก็ ปิด2 ทุ่มแต่นุชก็จะมาเตรียมของก่อนชั่วโมงหนึ่งนะคะ ส่วนปิดร้านก็จะปิด2 ทุ่มนั่นแหละค่ะก็คือจะ เก็บของก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็เก็บเร็วหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรมาก ประมาณนี้นะคะ เนี่ย ฟืนไฟก็เปิดปกติเลยนะคะ ไฟของเซ็นทรัลหรือว่าของ ตามร้านต่างๆก็คือเปิดปกติเพียงแต่ว่าไม่ให้สั่ง ไม่ใช่ไม่สั่ง <laughs> ให้สั่งแต่ว่าให้สั่งกลับบ้านนะคะไม่ให้นั่งกินที่นี่นะคะ คือให้สั่งแหละแต่ไม่ให้สั่งยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ